สวัสดีครับ อยู่กับช่องหนุกหนานชาแนลนะครับ วันนี้มารีวิวชั้น Animal นะครับ ติดผนัง ผนังบ้านนะครับ เป็นชั้นวางตกแต่งนะครับ สามารถวางสิ่งของได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก ยาสามัญประจำบ้านนะครับ พวกแก้วหรือว่า เป็น กระถางดอกไม้เล็กๆนะครับ ตกแต่งสวยงามนะครับ ชั้นนี้พิเศษครับ ผมทำเป็น ที่แขวนพวงกุญแจนะครับ เก็บพวงกุญแจให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ หาง่ายครับ <laughs> เหมาะสำหรับคนที่ชอบขี้ลืมนะครับ วางกุญแจแล้วลืม เป็นขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ มีขนาดความ ยาวอยู่ที่นะครับ จากนี่มานี่ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความสูงอยู่ประมาณสิบสองเซนนะครับ ลึกที่สิบสองเซนเช่นกันนะครับ วาง ติดผนังบ้านนะครับ ตกแต่งความสวยงามนะครับ หากท่านใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ด้านล่างนะครับ ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้นะครับ ราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับ ค่าจัดส่งหกสิบบาทนะครับ คลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ